ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนเด้อนะครับผมที่เคารพรักทุกท่านนะจ๊ะไปไหน
เราไปสูง
โอ้ยดาบอาสูรไม่ใช่เนาะนะครับผมอันนี้เป็นยานะครับผม
ไปยานอน
ยาสามัญประจำบ้านเพิ่นกับแชทมาบอกอยู่เนาะนะครับผมว่าฝากให้คุณเตี้ยนะครับก็เลยจะเอาไปให้คุณเตี้ยเด้อภารกิจต่อไปในวันนี้นะครับผมหลังจากที่เราไปทำภารกิจให้ FC เนาะนะครับผมอันมากกับหลายอย่างหลายแนวอยู่เนาะทั้งช่างทั้งไปสั่งของเนาะนะครับผมอันไม่เลี้ยงกับสิมาถาของอีกนะครับผมเดี๋ยวจะลืมเอาเบอร์โทรให้ร้านนะครับผมที่ร้านใน วัสดุเนาะนะครับผมเวลาเพิ่นมาเขาจะสิได้หูจักว่าอันนั่นแล้วก็เพิ่นก็สิโทรมาบอกเขาว่าเอาของมาส่งเลยเด้อเนาะเขาก็สิได้กลับมานะครับผมนี่นะครับฝากให้คุณเตี้ยนะครับผมเป็นอันอันเพิ่นเพิ่นเอิ้นหยังก็
เข้าเลยค่ะ
อันเป็นเจตนารมณ์ของ FC เนาะนะครับผมที่อ่ะ มีน้ำใจให้คุณเตี้ยด้วยเนาะนะครับผมไป เดี๋ยวเราไปกันดีกว่านะครับผม
ไปจ้า
ไปไหน
แม่
ไปหาพี่ปันใช่ไหม
แม่กลับออก
อ่า
แม่ร้องไห้อ่ะ
เอาแม่ร้องไห้ทำไม แม่ร้องไห้เหรอลูก ทำไมแม่ถึงร้องไห้ ย้อนความเดิมนะครับผม FC หลังจากที่เราออกมาเนาะนะครับจะมาอ่าเอาของมาส่งกันเจเตี้ยตอนนี้เฮาฮอดทางเขาเพื่อนแล้วนะครับอันนี้เป็นทางเข้าบ้านเจเตี้ยนะครับผมเออบ้านสวนนะครับผมบอกผิดเนาะนะครับเราจะมาย้อนความเดิมนะครับผมตอนที่แล้วนะครับผมเราได้ตามรถอ่ารถของนะครับผมของ FC อ่านอ่านอ่านนะครับผมตอนนี้มาถึงทางเข้าแล้ว เข้าไปเลยครับผม
เมื่อกี้รถส่งของมาส่งเราเลยต้องไปรับของก่อนนะคะแล้วเราก็จะมาบ้านคุณเตี้ยใหม่ค่ะนะคะ
อ่านะครับผมอ่าตรงนี้นะครับผมเราถ่ายยาวๆได้ครับผม
นี่คือทางเข้าบ้านค่ะ
เนี่ยบ้านพอดีหลังหนึ่งบ้านหลังนี้นะครับอ่าสำหรับบ้านหลังนี้นะครับผม
เออถ่ายแล้ว
อ่าไว้เก็บของอย่างเดียวครับผมสร้างบ้านไว้เก็บของนะครับผมอ่าแจ็ครวยมารวยเนาะนะครับผมสร้างบ้านไว้เก็บของ อันนี้ก็เป็นบ่อปลาเพื่อนนะครับผม เดี๋ยวเราอย่าปากนะครับผม เราอย่าปากนะครับผม FC เราจะค่อยๆเข้าไปนะครับผมเราจะไปแอบดูว่าเพื่อนทำอะไรกัน
สวนมะม่วงมะม่วง
นี่ดีไอ้บงม่วง
ของเจ้าเนาะ
ขอกันเลยจ้ะ ขอในเด้ออันขอน้ำใจหมึก
บ่อยู่ใจ
มาอยู่มันมา
บ่
กับโทรมาเหรอ
อยู่แล้วนะ
อยู่
อยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ไหม
เฮ้ยที่สงสัยทำอะไรกันหรือเปล่านะครับผมเราจะไปแอบดู
อุ้ย สวนนะ
ไปอยู่ท้ายครัว บ่แม่นนั่นเพื่อนนั่นเอ็ดเวียกยามตอนแรกไอ้ตอนเช้าไอ้กลางเว้นบ่
เป็นดี
เอ็ดเวียกเฮือนมา
โอ้หมาดิใหม่
เราจะไปดูนะครับผมว่า เพื่อนไปไหนกัน
เดี๋ยวดูว่ามีอะไรกินไหมนะคะ
นี่ไงเกิดนะ
เฮ้ยก็เข้าห้องน้ำ
ฮัลโหล ไอ้ท่าน ทำอะไร
ครับผมจะตัวแขกมาหามาสิมาอือมาอ่านอยู่เดี๋ยวนี้บ่ได้เด้
เอาไอ้เตี้ยเลยสะ นอน
เอาเอาเอาของฝากจาก เอฟ ซี มาให้
โอ้มันอันเอ็ดเวียกงั้นตกกลางเว้นนั่นแล้วอันเอ็ดเวียกกันบ้านยังกลางเว้นแล้วแม่ มันกับพากันนอนเศร้าเมื่อย
เออว่าลายดี เอาของฝากมาให้
เอาของฝากจากกัน เอฟ ซี มาให้
เอออาบรวดอันปั่นนะสะ นอน อ๋อ รับจริง
เอ็ดเวียกเนี้ยแล้วเจ๊
กินก็ได้เหรอ
โอ้แสดงว่าเอ็ดเวียกเพื่อนนี่เนาะจะได้ท้าแปลกวะ
คุณอาทานจะอาบน้ำเนาะ
อืมก็ได้เราที่ท่านเลยนะ
มึงตายให้มึงนอนอยู่ไหม
อ่านะครับผมอันนี้เป็น
ยา
ยาสามัญประจำบ้านจาก เอฟซี
อ่า
นะครับผมเพิ่นก็
นี่พอดีฮะก็มาเอาของที่ เอฟ ซี ส่งใหม่ค่ะพร้อมจะเอียงนะคะ
ครับผม
แลกเปลี่ยนนะเนี่ย
ค่ะแลกเปลี่ยน
โอ้แลกเปลี่ยนมีแลกเปลี่ยนครับผม
แลกเปลี่ยนแลกเปลี่ยนอ่ะขอบคุณค่
ค่ะ
อ่าคร
ค่
ะ
ับ
ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็ขอบคุณเหมือนกันนะครับ
งาน
อุ้ยกันขอบลงมาจะจะเล่นออกมาบ่นอ
เออแถมถ้าแม่ถ้าเมียบ่ลงมาเสียออกออกมาจากห้องน้ำได้จังไดเนี่ย
มันก็ย่างเปื่อยมาแล้วแหละ
โอ้ย
อยู่กับอยู่ซ้ำนี่นึง
ก็สิโลกส่วนตัวโพด รับตาแล้วก็บ่เห็นมันวะ <laughs> ตัวเองหลับตาแล้วคนอื่นก็ไม่เห็นนะคะ ไปใส่
เอารองเท้าใส่รองเท้าด้วยลูก
อ่านะคะสละ ฮะ
เห็นยัง
บอกก็เอาของมาส่งอันนี้เอายามาให้อันนี้
ฝนตกอยู่บ่
ยาสามัญประจำบ้านนะคะ เอฟ ซี นะคะไม่ใช่อะไรนะคะยาสา
มานั่งสิเด้อ
ฮะ
นั่งพี่
ไม่ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
เศร้าเศร้าก็กินเพิ่มเติม
ขอบคุณค่ะ